วันนี้มา ถ่ายไก่ ให้ลูกค้าที่ซื้อไปแล้วนะครับ ดู แต่เขาฝากผมไว้นิดนึง ผมก็ มาถ่ายคลิปให้เขาดู ตอนแรกว่าจะถ่ายเมื่อวันเสาร์อาทิตย์แต่ไม่ได้ถ่ายครับมันหนาวจัดเลย มันอยู่ดีมันก็หนาวก็เลยมาถ่ายวันนี้เดี๋ยวจะลงให้ดูนะครับ กับเจ้าต้นหลิวนะครับผมตั้งแต่ผมเตะทำคลิปสองคลิปนั้นแล้วแล้วผมก็ไม่เตะเลยนะครับ ได้ขายไปแล้วนะครับผม ให้กับลูกค้าท่านหนึ่งนะครับผมไม่ประสงค์ออกนาม ไม่ประสงค์ออกที่ ที่อยู่นะครับ ว่าอยู่ที่ไหนนะครับผมแต่สำหรับเจ้าต้นหลิวผมได้ขายไปแล้วนะครับผมพร้อมกับตัวเมียนะครับผม และตัวเมียพวกนี้คือไม่ใช่นะครับ คือก่อน ก่อนเขาก่อนที่ผมจะขายไปหรือว่าตกลงขายไปแล้ว ผมก็เอาตัวเมียมาเพาะครับผม มาเพาะ เพาะไว้สำหรับผมด้วย แล้วก็จะแถมให้กับ เจ้าของคนใหม่เจ้าต้นหลิวนี้ด้วยนะครับผม ตัวเมียจริงๆแม่พันธุ์หลักที่จัดชุดไปให้ก็จะเป็นแม่จุกดำกับแม่จุกทองนะครับผมแล้วก็อีกหลายตัวนะครับผมแล้วก็มีอีกชุดหนึ่งนะครับผม นี่วันนี้ผมเลยมาถ่ายชุดที่เขาบอกเขาอยากเห็นเจ้าต้นหลิวก็ถ่ายให้ดูครับสมบูรณ์ปี๊ดเลยครับผมน้ำหนักสามกิโลอัพแล้วครับผมกระดูก กระดูกนี่รับรองว่าแข็งโป๊กครับผมง่อนก็ง่อนเถอะนี่ลูกร้อยนะครับ กว่าผมจะเพาะเพาะพัฒนามาหลายชั้นหลายชั้นจนได้กระดูกอย่างนี้ครับใช้เวลานานมากประมาณลูกร้อยนี่กระดูกแข็งโป๊กนะครับผม บีบเนื้อเขาแทบไม่เข้าเลยนะครับ นี่ตั้งแต่เตะสองคลิปแล้วผมก็ไม่ถ่ายอีกเลยนะครับผมเลยก็ไม่ได้ก็ไม่ได้เอาเตะอีกเลยเอามาปล่อยถ่ายนี่แหละครับผมตัวเมียที่ผมใส่ไว้เลยนี้มีเยอะเหมือนกันนะครับผม ก่อนจากก็เรียกชุดก่อนจากชุดนี้ครับมีสายฟงหวิน ลึกๆเลยนะครับผมแล้วก็สายเปเล่หมูเท้าตีตาแล้วก็มีคู่เกิดเจ้าดิสโก้นะครับผมที่ผมใส่ไปเลยนี้นะครับผม ที่ใส่ไปกับเจ้าต้นหลิวตัวนี้นะครับผมมันจะมืดๆหน่อยครับผม ก็ใช้ฝีมือในการดูนะแต่เจ้าเจ้าต้นหลิวนี่สมบูรณ์มากนะครับผมขอขอบคุณ ลูกค้านะครับผมที่ไว้วางใจ ไก่ชนต้นบุเรงนองนะครับผมราคาก็ไม่ใช่ถูกๆนะครับผม เอาง่ายๆคือไม่ใช่ว่าคุยอย่างนู้นอย่างนี้นะครับผม ราคาเขาครึ่งแสนครับผม เป็นความภูมิใจสุดๆแล้วนะครับผมสำหรับ คนเพาะไก่ธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งนะครับผม ที่ได้ขายไก่แล้วก็มีผลงานเยอะแยะเยอะแยะ มากมายจนจำไม่หมดแล้วครับผม สำหรับเจ้าต้นหลิวตัวนี้ถ้าเอาไปเล่นถ้ามีงบเนี่ยตีแพงได้เลยครับเพราะเป็นเบอร์แข้งเขาโหดจริงๆครับผม แล้วก็มีเหลี่ยมมีลีลาตัวนี้เป็นลูกชายของเจ้าจันเกานะครับผมผ่านมาหลายชั้นหลายชั้นแล้วนะครับผมจะไม่มีชั้นแรกๆนะครับผมเพราะบางตัวพ่อกับแม่ สายพ่อสายแม่ผมก็ได้ขายออกไปเยอะ ครับผมผมก็คงต้องอาศัยเก็บชั้นลูกชั้นหลานชั้นเหลนเนี่ยเพื่อมาต่อเติมให้มันสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับผม เพราะว่า โดนหักคอไปเยอะครับสรุปเลย ก็เหลืออยู่เท่านี้อะไรครับผมแล้วก็เหลือพวกชุดดาวรุ่งที่ผมดันขึ้นเป็นพ่อพันธุ์อยู่สองสามตัวนะครับผม แล้วก็มีเจ้าจันเจ้าครับผมเจ้าดิสโก้เจ้าโอเว่นอะไรเนี่ยที่ดันขึ้นเป็นพ่อพันธุ์นะครับผมเกิดจากทุกตัวที่ ผมเอ่ยนามมานี้คือเกิดจากลูกเพาะผมอย่างเดียวเลยไม่มีเอาการเอาสายอื่นสายนู่นสายนี้มาใส่กับไก่ผมนะครับผมจะใช้แต่ลูกเพาะผมเท่านั้นเลย เก่งไม่เก่งไม่รู้แต่ผลงานก็เยอะครับผมเยอะจนแบบว่าเปอร์เซ็นต์พลาดถามว่ามีไหมมีมีน้อยมากครับผม แล้วต่อไปชุดๆต่อไปที่ผมกำลังจะทำขึ้นกระดงกระดูกเรื่องโครงสร้างไม่เป็นรองง่อนแน่นอนแต่ขอย้ำจะไม่มีง่อนมาผสมนะครับผมผมจะเล่นแต่ลูกร้อยอย่างเดียวแล้วก็ ยัง มั่นคงเพราะพัฒนามาแต่แนวนี้แนวเดียวมาเป็นเวลาที่ยาวนานแล้วก็นานมากครับผมจนผมจำไม่ได้แล้วครับผมว่า หลายปีเกินสิบปีแล้วกันเอาง่ายๆแล้วครับผม พอพัฒนามาแต่สายนี้ครับผลงานไปไปไปชนเยอะครับผมยิ่งสาย เจ้าฟงวินเจ้าฟงเบงนี่เคยชนเงินล้านมาแล้วนะครับผมไม่ใช่โม้และหมกเม็ดม้วนนิ่มครับเจ็ดแสนเจ็ดก็ชนมาแล้วนะครับผมห้าแสนห้าก็ชนมาแล้วชนะนะครับผมไม่ใช่แพ้นะครับผมสายนี้เลยมาพอพัฒนา ต่อไปสูงเรื่อยๆสายเปเล่ก็ชนหลักแสนหลายตัวนะครับผม นี่ครับผมเอามาไขว้ดำๆนั่นนะครับจะอาจจะมืดๆหน่อยนะครับผมก็เป็นสายของเปเล่ครับผมมีคู่เกิดเจ้าดิสโก้ด้วยตัวบนนี้ครับผม มีสายตีตานะครับผมผมต้องบอกเป็นสายแล้วครับผมพอพ่อแม่เขาผมเพาะมาชั้นหนึ่งแล้วก็เอาชั้นลูกมาเพาะอีกชั้นแล้วก็เอาชั้นลูกของเขามาเพาะอีกชั้นหนึ่งอย่างเงี้ยครับผม มันค่อนข้างที่จะใช้เวลานานหลายปีครับผมไม่ใช่ทำวันสองวันได้ เดือนสองเดือนได้ เพาะครั้งเดียวเราได้มันก็ มันคงไม่ใช่แบบนั้นคือมันก็เพาะชั้นหนึ่งพอเรารู้ว่าขาดเหลือตรงไหนเราก็ค่อยๆไปเติมเหมือนเรากินก๋วยเตี๋ยวครับผมเราชอบเค็มแล้วก็ใส่น้ำปลาเราชอบหวานแล้วก็ ใส่น้ำตาลแล้วชอบเปรี้ยวก็ใส่น้ำส้มเนี่ยแหละครับผมให้มันลงตัวแล้วลงรสของมันที่เราชอบแล้วคิดว่าอร่อยที่สุดนะครับผม เราถึงจะกินมันอย่างอร่อยผมพูดถึงก๋วยเตี๋ยวนะครับผมไก่ก็ผมก็ใช้แนวๆอย่างนั้นแหละครับผม จะไม่ค่อยมีการทิ้งนะครับผมแต่ละตัวแต่ละ แต่ละตัวของผมที่ผมใช้เพาะนะครับผมถึงเขาแม่นเขาขาดลีลาผมก็จะเอาลีลาไปเติมโดยสายเลือดของผมเนี่ยครับชั้นต่อไปต่อไปนี่มันก็คือว่ามันโอเคบางตัวมันเล็ก ผมก็ใช้ตัวใหญ่โครงสร้างดีเอาไปเติมนะครับบางตัวพ่อเล็กติ๋วเดียวผมก็ใช้ตัวเมียโครงสร้างดีสูงแล้วก็รู้สายเลือดรู้พ่อรู้แม่รู้พี่รู้น้องเอาไปเติมออกมามันก็ ประมาณนี้เลยครับผมลูกหนุ่มๆอย่างน้อยๆไม่มีไม่มีต้องมีสองสี่สองห้าครับผมเพราะเขาเป็นลูกร้อยครับผมถ้าทุกคนที่เล่นพม่าลูกร้อยคงจะรู้นะครับ ถ้าเรารออายุเขาได้สองหกเจ็ดแปดนี่ไม่ไกลเกินเอื้อมอยู่ที่เราบำรุงทุกสิ่งทุกอย่างพูดอะไรไม่ได้เลยครับอยู่ที่เราดูแลอยู่ที่เรารักมันเท่านั้นเองครับผมไก่สำหรับไก่พม่าลูกร้อยแต่สำหรับเจ้าต้นหลิวนี่เป็นไก่ที่กระดูกดีมากๆครับผม เป็นสองสามเดือนแล้วครับผมผมไม่ได้จับเลยสองเดือนกว่าแล้วครับผมอยู่กับตัวเมียดูหน้าแดงแป๊ดครับผม ดูรูปหล่อครับผมไก่โงเฮงอย่างนี้ ไม่ก้มไม่มีการก้มให้เขาตีแน่นอนครับผมเบอร์แข้งมหาโหดครับผมแข้งหน้าจับแล้วก็ลีลาก็เห็นตามคลิปสองคลิปแล้วนะครับผม ได้ขายไปแล้วนะครับผมแต่วันนี้มีลูกค้าที่ซื้อไปเขาโทรมา เขาอยากเห็นนะครับผมธรรมดาคนซื้อของเขาก็อยากเห็นของก็ถ่ายให้ดูแล้วนะครับผม ไม่ขอเอ่ยชื่อไม่ไม่ขอเอ่ยที่อยู่ไม่ขอเอ่ยอะไรใดทั้งสิ้นครับกับไก่ชุดนี้แล้วก็อีกชุดหนึ่งที่ผมจัด จัดให้ไปตั้งชุดไปตั้งเราเขาทำฟาร์มเขาจะไปทำฟาร์มครับผม หมกเม็ดนิดนึง ไว้รอดู ผลงานข้างหน้า ผมกล้ารับรองเลยด้วยการเพาะของผมมาไม่มีพลาดครับผม ผมให้พลาดในเต็มที่ไม่เกิน สองเปอร์เซ็นต์ ครับผมถามว่าพลาดมีไหมมันก็อาจจะมีแต่มีน้อยครับผมแปดตัว ได้เก่งหกตัวแล้วก็ ไม่มีลีลาหรือว่าลีลาน้อยแต่ยังคงลูกแม่นแค่สองตัวเท่านั้นนะครับผมสำหรับชุดที่ผมจัดไปเพาะให้นี่นะครับผม แล้วก็จะได้กระดูกโครงสร้างที่แข็งแรง เนื้อหนังอะไรที่ดีขึ้นนะครับผมเพราะว่ามันผ่านการผสมผสานมา นานหลายชั้นจนรู้จน รู้ครับผมว่าจะต้องเติมยังไง อันไหนมันขาดไป อะไรมันไม่ดี แต่ก็ยังคงเป็นลูกร้อยสไตล์ต้นบุเรงนองโดยไม่มีเอาอย่างอื่นมาผสม ไม่มีเอาอย่างอื่นมาไขว้ ไม่มี เอา ที่เด่นๆดังๆอะไรของเขาผมไม่ยึดติดครับผม เพราะการเพาะไก่แต่ละชั้นแต่ละชุดอย่างนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่มีใครเก่งครับแต่มันต้องให้เวลากับมันครับผม เรา ยิ่งเพาะเราต้องรู้ครับผมไม่ใช่ว่ายิ่งเพาะไปก็เท่านั้นบางทีบางคนสมมุติว่าเป็นคน พ่อแม่เป็นดาราลูกออกมาเป็นขี้ยาก็มีเยอะแยะถมเถยุแยะไปครับผม จะเอาแน่เอานอนอะไรกับไก่ก็ไม่ได้แต่ถ้าเพื่อเรารู้ การเพาะไก่เรารู้ซึ่งสายเลือดที่เราเพาะมาแล้วรู้ยันขออนุญาตพูดคำหยาบนิดนึง รู้ยันโคตรเหง้าของเขามันก็ทำอะไร มันก็ทำให้เราสามารถที่ทำอะไรง่ายขึ้นนะครับผม อ่านยันพ่อยันแม่ยันปู่เขา ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมเอ่ยมาก็คือเป็นลูกเพาะของผมล้วนๆครับผม สายของผมล้วนๆ ก็ภูมิใจครับผมทำมานานครับผมรักษาระดับมาตรฐานนะครับผมเอาไว้ครับผม ประมาณนี้เลยสำหรับแฟนๆที่ชื่นชอบพม่าลูกลอยเลือดสูงสูงเลือดสูงเลือดแท้เลยนั่นแหละ นี่เลยครับผม สไตล์ถ้าเป็นสไตล์ก็คือผมชอบแบบนี้แหละครับผมไม่รู้ว่าจะเก่งวิเศษวิโสหรือไม่เก่งหรือว่าแต่ผมชอบในความ ที่เป็นพม่าเลือดสูงสูง แล้วก็เขาฉลาดเขามี ไอ คิว เขามีลูกหน้าบางตัวถ้าแม่นๆนะครับผมลูกหน้าอย่างเดียวหยุดคู่ต่อสู้ได้เลยครับผม ไม่ว่าจะกระแสจะเป็นยังไงหรือว่าอะไรอะไรผมไม่กล่าวถึงไม่เอ่ยถึงใครไม่อะไรไม่เคยมีอะไรกับใครครับ ผมก็ไม่สนผมก็ยังคงเดินหน้า ต่อไปด้วยสายเลือดของผมแบบนี้โดยที่ ผมหมดลมหายใจเลยเพราะผมรักทางด้านนี้และผมทำสิ่งที่ผมรัก แบบนี้ มาจนถึงทุกวันนี้จริงๆครับผมไม่มีหมกเม็ดและมัวเน่มตามสไตล์ต้นบุเรงนองครับผมขอบคุณนะครับวันนี้สิบนาทีละโมกันเต็มๆยาวๆไปเลยนานๆ จะมาทำคลิปแบบนี้สักทีนี่เจ้าของคนใหม่เจ้าต้นหลิวเขาขอร้องให้ผมขายเขาดูหน่อยเขาคิดถึงครับผมคนซื้อไปแล้วครับผมค่าตัวก็ไม่ใช่ธรรมดานะครับผมอย่างที่ผมบอกครับครึ่งแสนนะครับผม ก็ขอเอ่ยนิดนึงมันเป็นความภูมิใจครับผมไก่ไม่มีไฟครับผม ไก่ไม่มีไฟ เนี่ยครับผมขายไก่ไม่มีไฟได้ราคาขนาดนี้ผมก็โอเคแล้วเพราะว่าอะไรเพราะผมไม่ใช่คนเลี้ยงไปตีไงครับผมถ้าผมคนเลี้ยงไปตีผมก็ยังย้ำจุดเดิมผมจะขายไหมเนี่ยผมก็ไม่ขายครับผม ผมก็เลี้ยงเอาไปตีนะครับผม แต่นี่ผมมาแนวขายผมต้องคิดว่ามันเก่งและมันดีที่สุดแล้วผมถึงขายครับผมไม่ใช่ว่าเห็นสองสามครั้งไม่ไม่พอดีพอดีแล้วมาจับใส่ตะกร้าล้างน้ำเพื่อมาปั้นแล้วขายใหม่แล้วไก่คนอื่นมาเลี้ยงเลี้ยงแล้วบอกว่าเป็นไก่เราแล้วขายอย่างนี้ไม่ใช่ไม่ใช่สไตล์ผมครับผม ผมโปร่งใสจริงใจครับผมยังไงก็ฝากติดตามชุดนี้ด้วยถ้ามันได้เดินทางไป คงไม่นานเนี่ยแหละครับผมคงได้เดินทางไปก็ฝากชุดนี้ติดตามกับเจ้าของใหม่ ไม่รู้ว่าเขาจะเปิดเผยหรือเปล่านะครับผม ก็ฝากให้ดูครับแต่แม่พันธุ์นี่พวกนี้ไม่ใช่นะครับผมคือผมมาเติมมาเติมมาเติมใส่ไว้คือเป็นชุดทิ้งทิ้งทวนของผมผมชุดสุดท้ายของผมละ ก็คือเดี๋ยวก็จะแบ่งให้กับเจ้าของใหม่เขาเหมือนกันครับผมแล้วมีอีกชุดนะครับผมที่ยังไม่เปิดเผยครับผม ผมวันนี้ให้มาดูเฉพาะตัวเจ้าต้นหลิวนะครับว่าสมบูรณ์ดีน้ำหนักดี ความสมบูรณ์เต็มร้อยกินกินเหมือนกันครับผมกินทุกสิ่งทุกอย่างกินเหมือนกันกระเพาะเบ้อเร่อเลยครับผม สุดยอด น้ำหนักเขา กระดูกเอาจับเนี่ยร้องเจี๊ยกเลยครับผมแข็งจริงๆครับผมขนาดไม่ได้เลี้ยงนะครับผมแล้วก็ไม่ได้จับด้วยอย่างนี้สมบูรณ์ครับผมพร้อมครับผมถ้าจากคุณจะเอาไปเลี้ยงตีก็ เต็มที่เลยครับผมเรื่องกระดงกระดูกโครงสร้าง ไม่ต้องอายใครไม่อายใครแน่นอนครับผม สำหรับชุดนี้นะครับก็ วันนี้ผมมาทำคลิปให้เจ้าของคนใหม่เขาดูแล้วนะครับผมก็ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับ การไว้วางใจไก่ชนต้นบุเรงนองนะครับแล้วก็ยังคงขายไก่ อย่างนี้ตลอดไปจนหมดผม หมดลมหายใจเพราะผมรักและผมชอบสิ่งนี้มาจริงๆเคยฝันไว้เคยอะไรไว้เยอะแยะเยอะแยะเนี่ยครับ เกี่ยวกับไก่เรื่องไก่อยากได้ไก่ลีลาอย่างนี้พอเรามาทำเราเริ่มจากลองผิดลองถูกลองนู่นลองนี่ลองเติมลองซื้อนู่นลองนี่มาใส่มันไม่ใช่ครับผม ถ้าเราจะเพาะไก่ขึ้นมาสักชุดสักตัวให้มันเก่งแล้วได้ดังใจเรา เราต้องรู้โคตรเง่ามันครับผม ไม่จำเป็นต้องตีล้านไม่จำเป็นต้องตีแสน ขอให้โคตรเง่าเขามาแบบไหน ตระกูลจะสูงหรือจะต่ำไม่สนครับผมขอให้โง่เฮงเขาได้เขาเก่ง ทุกสิ่งทุกอย่างเขาลงตัว ออกชนได้ทุกตัวครับผมอยู่ที่เงินของท่านด้วยท่านมีเงินเยอะท่านก็ไปชนเยอะท่านมีเงินน้อยท่านก็ไปชนน้อยแต่ผมมาแนวนี้เพื่อสร้างสรรค์ผลผลงานของผมให้เป็น ให้ทุกลูกค้าทุกท่านดูตลอดระยะเวลานาน นานหลายเป็นสิบปีครับผมทุกวันนี้ก็ยังคนเหมือนเดิมทำจุดเดิม และเพิ่มเติม ส่วนที่ขาดหายไปให้มันสูงให้มันมากชั้นขึ้นไปเรื่อยๆโดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงไม่มีการหมกเม็ดและมั่วนิ่มครับผมจากใจต้นบุเรงนองนะครับผมวันนี้โมยาวๆครับผมขอบคุณมากๆครับสำหรับเจ้าต้นหลิวนะครับผม ขอบคุณครับ